ชอบคนนิสัยแบบนี้ เบลล่า ราณี พร้อมมีรักครั้งใหม่แล้ว แง้มสเปกหนุ่มๆ เรียกว่าเป็นนางเอกซุปตาร์สาวสวยที่คิวงานแน่นตลอด 7 วันต่อสัปดาห์เลยค่ะ สำหรับสาวเบลล่า ราณี ที่หลังจากกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง เบลล่าก็ทุ่มเทเวลาให้กับงานเต็มที่ ล่าสุดเบลล่าได้ออกมาเปิดใจในรายการ ยังไงไหนเล่า ถึงสถานะตัวเองในตอนนี้ว่า สถานะหัวใจตอนนี้ที่โสดสนิทเลย ถามว่าพร้อมจะมีรักครั้งใหม่หรือยัง เบลล่าตอบว่า พร้อม สเปคภายนอกชอบคนที่มีบุคลิกดี ภาพรวม เพราะเราต้องมองหน้ากันตลอด บุคลิกดีเฉดไหน เบลล่าตอบว่า ไม่มีแล้วภายในชอบคนจิตใจดี นึกถึงคนอื่น ไม่จำเป็นต้องอายุโตกว่า เรื่องครอบครัวก็อยากถ้าเจอคนที่ใช่ โสดมาสักพักหนึ่งก็มีความสุขดี ได้ไปนู่นไปนี่ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ พยายามพาตัวเองออกไปในที่ใหม่ๆบ้าง เราไม่ขี้น้อยใจ ไม่ขี้หึง บางทีไม่มีเวลาให้ก็ไม่น้อยใจนะ